ใครเคยนอนสวดมนต์บ้าง เคยไหมคะ คืนไหนเหนื่อยมากๆ ตั้งใจจะสวดมนต์ก่อนนอน สวดได้ไม่กี่คำ แล้วก็เผลอหลับไปเฉยเลย ตื่นเช้ามาก็รู้สึกผิดนิดๆในใจว่า เมื่อคืนเราหลับตอนสวดมนต์ แบบนี้มันจะบาปไหมนะ หลายคนอาจเคยเป็นเหมือนกัน บางทีตั้งใจจะทำดี จะภาวนา จะให้ใจสงบ แต่พอหัวถึงหมอน เหมือนมีมืออะไรมาดึงเราลงหลุมหลับลึกทันที แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า เราสวดไม่จบ จะได้บุญไหม หรือจะกลายเป็นไม่เคารพพระ คำถามเล็กๆ ที่อาจดูธรรมดา แต่จริงๆ แล้วสะท้อนใจมากเลยนะคะ เพราะหลายคนอยากปฏิบัติ อยากสวด อยากทำดี แต่ชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้น งานก็หนัก ลูกก็ต้องเลี้ยง เรื่องในใจก็เยอะ พอถึงเวลาคืนเดียวที่อยากจะสงบ กลับกลายเป็นหลับไปก่อนทุกที แล้วแบบนี้นอนสวดมนต์จะบาปไหม วันนี้เราจะมาฟังคำตอบจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ท่านเคยตอบคำถามนี้ไว้อย่างน่าฟังมาก ฟังแล้วจะรู้เลยว่า การภาวนาไม่ได้อยู่ที่ท่านั่ง แต่อยู่ที่ใจของเราจริงๆ ค่ะ มีคนเคยไปกราบหลวงพ่อแล้วถามว่า หลวงพ่อคะ หนูไม่ค่อยมีเวลาทำสมาธิเลยค่ะ หลวงพ่อก็ตอบทันทีว่า คนที่ไม่มีเวลาไม่มีหรอก นอกจากขี้เกียจ ท่านพูดตรงมาก แต่ก็จริงสุดๆ เพราะเวลาเรามีเท่ากันทุกคน อยู่ที่ว่าเราตั้งใจจะให้เวลาหรือเปล่าเท่านั้นเอง พอโยมบอกต่อว่า กลางวันทำงาน กลางคืนก็มีลูก มีงานบ้าน จะให้มานั่งหลับตาทำสมาธิยังไง หลวงพ่อท่านก็เลยว่า จะไปนั่งทำไม เวลานอนก็ทำได้ ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าสมาธิไม่ได้จำกัดอยู่แค่นั่ง จะยืน เดิน หรือนอนก็ทำได้ทั้งนั้น หลวงพ่อบอกว่า ก่อนนอน แค่จิตสงบสัก2 นาทีก็พอแล้ว ไม่ต้องมากมายอะไรเลย แค่หัวถึงหมอนก็ให้นึกถึงนะโมตัสสะภะคะวะโต ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ แล้วภาวนาเบาๆว่า พุทโธ หายใจเข้า นึกว่าพุท หายใจออกนึกว่าโธ ถ้าภาวนาได้แค่2-3 ครั้งแล้วหลับไป หลวงพ่อบอกว่า ดีมาก เพราะนั่นคือจิตถึงฌานแล้ว หลับด้วยสมาธิ จิตสะอาดบริสุทธิ์ที่สุด ฟังดูแปลกใช่ไหมว่าสวดมนต์แล้วหลับจะได้ฌาน หลวงพ่ออธิบายไว้ว่า ขณะที่หลับ จิตต้องสงบถึงฌานอยู่แล้ว ไม่งั้นคนเราจะหลับไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือ ทุกคนมีสมาธิในตัวเองโดยธรรมชาติ แค่เราไม่รู้ว่ามันคือสมาธิเท่านั้นเอง และถ้าเราสวดมนต์หรือภาวนาพุทโธก่อนหลับ มันเท่ากับเรากำลังเอาความสงบสุดท้ายก่อนนอน ไปผูกไว้กับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราหลับอยู่นั้น จิตเราจะทรงอยู่ในภาวะของสมาธิ แล้วความสงบนั้นก็จะค่อยๆสะสมในจิต เหมือนเราฝึกทุกคืนโดยไม่รู้ตัวเลย หลวงพ่อถึงบอกว่า ภาวนาให้หลับจะได้กำไรมากที่สุด เพราะระหว่างที่หลับ จิตยังทรงฌานนั้นอยู่ แล้วถ้าเผอิญตายในเวลานั้น จิตจะไปตามกำลังของฌานนั้นทันที พูดง่ายๆว่าไปดีแน่นอน หลวงพ่อยังบอกอีกนะว่า ตอนตื่นนอนก็อย่าลืมต่อยอด ถ้ายังไม่ต้องรีบเข้าห้องน้ำให้จับลมหายใจอีกสัก 2-3 ครั้ง หายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกว่าโธ จิตไม่คิดถึงใครเลย แค่นี้หลวงพ่อบอกว่า เหลือแหล่แล้ว คือทำมากเกินพอสำหรับคนทั่วไป เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่า นานเท่าไหร่ แต่อยู่ที่จิตเราบริสุทธิ์แค่ไหน หลวงพ่อบอกว่า นั่งครึ่งชั่วโมงก็เถอะนะ บางทีจิตนิ่งได้แค่2 นาที เพราะเมื่อยบ้างฟุ้งบ้าง แต่ถ้าภาวนาให้หลับแล้วหลับไปด้วยจิตสงบ ชั่วโมงที่หลับนั้น ถือว่าเราทรงฌานอยู่ทั้งหมด ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ แล้วเป็นวิธีลัดของคนมีปัญญา เพราะหลวงพ่อเองก็ได้รับการสอนมาแบบนี้จากหลวงพ่อปาน และท่านบอกว่า ทุกอาจารย์สอนเหมือนกันหมด เอาละกลับมาที่คำถามต้นเรื่อง นอนสวดมนต์บาปไหมคำตอบชัดเลยว่า ไม่บาปแน่นอน ตรงกันข้ามกลับได้บุญมากด้วย เพราะจิตเรากำลังสงบ มีสมาธิและระลึกถึงพระรัตนตรัยก่อนหลับ ซึ่งหลวงพ่อยืนยันเลยว่า จิตแบบนี้ลงนรกไม่ได้ แถมถ้าเราภาวนาด้วยเจตนาอยากหลุดพ้น อยากไปนิพพาน ท่านบอกว่า ขณะนั้นเป็นวิปัสสนาญาณ คือจิตเห็นทุกข์ เห็นความไม่เที่ยง และคลายกำหนัดในโลก นี่คือยอดของการปฏิบัติเลย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ถ้าเหนื่อยจากงานทั้งวัน ไม่มีแรงจะนั่งสมาธิ ก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอีกแล้วนะ แค่ให้ใจเราระลึกถึงพุทโธเบาๆก่อนหลับ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามให้นาน สงบแค่ชั่วขณะหนึ่งก็มีคุณค่ามากแล้วจำคำหลวงพ่อไว้นะ คนที่ไม่มีเวลาไม่มีหรอก นอกจากขี้เกียจ เวลามันมีอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันยังไงต่างหาก เพราะการภาวนาไม่ใช่เรื่องของท่าทาง แต่เป็นเรื่องของใจ ใจที่ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แม้ขณะหลับ นั่นแหละคือผู้ทรงฌานโดยแท้จริง คืนนี้ก่อนนอน ลองหายใจเข้า พุท หายใจออก โธ แล้วหลับไปอย่างสงบ ถ้าหลับได้เร็ว แปลว่าจิตถึงฌานเร็ว ถ้าฝันดี แปลว่าจิตอยู่ในบุญ เพราะในที่สุดแล้ว สมาธิไม่ได้อยู่ที่ท่านั่ง แต่อยู่ที่ขณะจิตสุดท้ายก่อนหลับ ว่ามันสงบหรือฟุ้งซ่าน ขอให้คืนนี้ทุกคนหลับเป็นสุขในพุทโธนะคะ